ดอนบอกว่า20องศาหมอกหนา
20 องศา
ก็กำลังสบายสบาย20
ชิวๆนะ
นะฮะ
พักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมากันต่อ
ครับผม ครับ
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
มั่งคั่งรุ่งเรืองรับตรุษจีนที่แมคโคร ไก่พร้อมเครื่องในแช่แข็งกิโลกรัมละ 79 บาท ส้มสายพันธุ์ไต้หวันกิโลกรัมละ 77 บาท ซาลาเปามงคลแพ็คละ 80 บาท ถึง 17 มกราคมนี้ที่แมคโคร
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ลูกแฝดของชมชอบต่างกัน แต่ต้องการโภชนาการที่ดีเหมือนเหมือนกัน ชมเลือก Enfagrow Gentle Care ให้ยุที่มี PHP มีโปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน และ Enfagrow A+ ให้พี่สาย ชมเลือกสิ่งที่ชมว่าใช่ ใหม่ Enfagrow A+ Gentle Care
วันนี้นะใครเปิดมาเจอนี่ถือว่าโชคดีมากๆ หลายคนเห็นแม่กันมานานมากเลย ปีนี้อายุ 55 แล้ว 55 นี่แต่งหน้าทุกวันร้องเพลงทุกคืน ไม่แก่นี่ก็โกหกและริ้วรอยใต้ตานี่ก็มากันเป็นเส้นๆตีนกาเอ่ยเส้นหน้าผากเอ่ยร่องน้ำหมากแล้วผิวคนจีนเนี่ยนะเห็นแล้วชัดกว่าใครๆจนวันหนึ่งไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนเนี่ยหน้ามันเต่งๆใสๆแล้วบอกใช้อะไรบอกฉันมาเลยครีมกระปุกแดงๆไตลาไตลาที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์ไตรลาจีน่ากระปุกแดงนี่ช่วงแรกที่ใช้เนี่ยนะคะไอ้ที่เขาบอกว่าอุ้ยหน้านุ่มชุ่มชื้นเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นี่เองเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อของขายในทีวีฉันเชื่อว่าของขายในทีวีไม่ดีจริงคนก็จ้างมาพูดไม่ได้ใช้จริงด้วยซ้ำไปแต่พอมาลองไตรลาจีน่าเนี่ยความคิดมันเปลี่ยนเลยของเขาดีจริงๆริ้วรอยเล็กๆใต้ตาล่องแก้มตีนกาหน้าผากต่างๆมันแลดูเบาลงแล้วหน้าเราก็ใสขึ้นมาโปรโมชั่นนาทีทองสุดพิเศษของแม่วันนี้เนี่ยนะบอกเลยใครที่นั่งดูอยู่โชคดีมากๆเพราะมีให้แค่5นาทีเท่านั้นนะคะใครไวใครได้โทรมาตอนนี้ที่1577หรือ Line แอดไตรลาจีน่า2กระปุกใหญ่3กระปุกเล็กขนาดพกพาและยังไม่พอแถมโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวหมดนี้6ชิ้นนี่ปกติ 9,800 บาทวันนี้จ่ายแค่ 2,990 บาทของไม่อร่อยไม่กินของไม่ดีไม่ใช้อย่ามาไม่มาพูดให้เสียชื่อหรอกไปร้องเพลงได้ตังค์เยอะกว่าลองก่อนแล้วจะรู้ว่ามันดีจริงๆโทรมาตอนนี้ที่1577หรือ Line แอดไตรลาจีน่า5นาทีไม่จำกัดสาย6ชิ้นนี่ราคา 2,990 บาทเจนนิเฟอร์คิมไม่ได้มาขายความงามแต่ฉันมาขายความจริงฉันชอบพูดความจริงว่าผิวสวยมันซื้อได้กดเลยตอนนี้ที่1577หรือ Line แอดไตรลาจีน่า5นาทีเท่านั้นนะคะ2กระปุกใหญ่3กระปุกเล็กโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวอีก1ชิ้น6ชิ้นนี่ราคา 990 บาท รีบกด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 มาเอาสิทธิ์ไปก่อนที่ 1577
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 ถึง 31 ธันวาคม 2566
สนับสนุนโดยสเปรย์ปรับอากาศมิกซ์สร้างบรรยากาศสุดพิเศษจากกลิ่นหอมที่คุณเลือกมิกซ์ลิขิตทุกความหอม กรดไหลย้อนต้องวันเกิดวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและ